สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางเอามาฝากก็จะเป็นหวยนะคะ ชุดมือทำรวยนะคะ มาจริงกับชุดหวยตรีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่างวดที่แล้วเขาให้เข้าชุดสามตัวใช่ไหมแล้วงวดเนี้ยเขาลงให้อีกแล้วมันมีเลขชนจ๋าก็เลยอยากเอามาลงให้ เอฟ ซี ได้เอาไปหาซื้อล็อตกัน ก่อนอื่นก็ เอฟ ซี ที่เข้ามานะคะ ตามเดิมนะคะ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะ หรือมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่าน มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านนะคะ จะเป็นรอบวันพุธนะ แล้วก็มะขามสีทองนะคะ มีนะคะทุกรอบเลย ก็เดี๋ยวถ้าสนใจโทรมานะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง ส่วนโปรเดือนตุลานะคะ มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านจ๋าลงให้ทางเพจแล้วนะคะ ส่วนมะขามสุกแกะเปลือกสีทองก็จะเป็นโปรเดิมนะคะ เหมือนเดิมหมดเลยนะ ซึ่ง เอฟ ซี ถามมานะคะว่า ได้รับแล้วนะคะ ทานแล้วอร่อยมากนะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาสั่งนะคะ ทุกรอบเลยก็ทักเข้าทายเข้ามาสั่งซ้ำนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าประจำนะคะที่สั่งกับจ๋านะคะ แล้วก็ สั่งกลับมาเยอะนะคะอ่ะ อันนี้นะคะจะเป็น มะขามนะคะ จะเป็นแบบ สุกแกะเปลือกสีทองนะคะ เอฟ ซี ดูนะ อันนี้นะคะจะเป็นสุกแกะเปลือกสีทอง อันนี้เปิดนะคะ เปิดผ้าอบให้ดูแล้วนะคะอ่ะอันนี้นะคะแพ็คห้าร้อยกรัมนะ แพ็คละห้าร้อยกรัมราคานะ ราคาแพ็คละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ รับหกแพ็คหรือสามกิโลส่งฟรีนะคะอ่ะอันนี้หนึ่งแพ็คนะคะห้าร้อยกรัมเนาะ อ่ารับหกแพ็คนะคะหกแพ็คสามกิโลส่งฟรีนะห้ากิโลหรือว่าสิบแพ็คนะคะ แถมหนึ่งแพ็คส่งฟรีเหมือนกัน มาดูนะคะชุด มือทำรวยมาจริงนะงวดหนึ่งตุลา อ่างวดหนึ่งตุลานะคะ ให้มาสามหางใช่ไหมเข้าเป็นชุดสามตัวสองศูนย์สอง อ่าต่อมาจะเป็นงวดวันที่สิบหกตุลาเนาะก็ให้มาสามหางชุดสามตัวจะเป็นเจ็ดเก้าสี่หกเก้าสี่แล้วก็ห้าเก้าสี่มีสามหางนะคะมีสามหาง ส่วนนะคะ งวด สิบหกตุลาเนี่ยให้ดูไว้ก่อนแคปไว้ก็ได้ แล้วมาหวยตรีนะคะหวยตรีงวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งตุลาให้มาสี่หางชุดสามตัวสี่หางนะ อ่าเข้านะคะสองศูนย์สองใช่ไหมสำหรับงวดวันที่สิบหกตุลานะคะ ให้มานะทั้งหมดสี่หางนะชุดสามตัวสองตัวหนึ่งอ่าสองตัวสองหางนะคะ ที่จริงหวยตรีนะคะหวยตรีเนาะชุดสองตัวก็เข้าด้วยหกหกใช่ไหมคะ อ่ะสำหรับเนาะ งวดวันที่สิบหกนี้นะงวดวันที่สิบหกตุลาให้มาก็จะมีสามศูนย์เก้า สามสองเก้า สี่หนึ่งเก้าแล้วก็สี่ห้าเก้านะคะชุดสองตัวจะมีห้าเจ็ดกับห้าแปด ซึ่งมาเทียบกันดูนะคะชุดสามตัว อ่ะเพื่อนๆดูนะคะพอมาเทียบกันดูมันจะมีตัวชนเดี๋ยวจะวงให้นะคะ ก็จะมีอยู่แค่สองชุดนี้นะคะสองเจ้านี้นะสำหรับงวดนี้อ่าสำหรับคลิปนี้ อ่ะมันจะมีชนห้าเก้าสี่กับสี่ห้าเก้านะมันจะเป็นเลขชนแต่ว่ามันแค่สลับตำแหน่งกันชุดสามตัว ใครที่ชอบนะคะก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะก็จะเป็นนะคะชุดนี้ หวยตรีนะคะจะให้สี่ห้าเก้าเนาะ อ่ะมือทำรวยนะคะจะให้ห้าเก้าสี่ใช่ไหมคะ อ่าดังนั้นนะคะในคลิปนี้นะคะก็มีเลขชนคือห้าเก้าสี่นะคะ อ่าอย่าลืมนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจเนาะมะขามนะคะจะเป็นอ่า สุกแกะเปลือกสีทองนะถ้าใครสนใจนะก็เดี๋ยวแอดไลน์หรือโทรมาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองเนาะ อันนี้นะคะมาไว้ทานเองหวานนะคะหวานเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี นะหอมมากจะเอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะไว้กินกับข้าวเหนียว จะหวานเนาะหอมด้วย คุ้มนะคะหนึ่งแพ็คนะ หนึ่งแพ็คราคา อ่าหนึ่งร้อยบาทน้ำหนักครึ่งกิโลเชียวนะคะก็คือเห็นเนื้อหมดเลยนะอ่ะดูเห็นเนื้อหมดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวยังไงนะคะถ้าสนใจก็โทรมาหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ